<coughs> สวัสดีครับ เพื่อนๆกัลยาณมิตรและลูกศิษย์ที่ใฝ่ธรรม วันนี้ผม อยู่โคราช มาเที่ยวนะฮะ ก็ อากาศสดใสก็มาทำคลิปหน่อยนึง ก็วันนี้ก็เดี๋ยวมี คลิปแนะนำหลายๆอย่าง นะครับ ผมเห็นว่ามันดีมีประโยชน์ ต่อทางโลกและทางธรรมนะฮะ ทางธรรมก็ต้องดีทางโลกก็ต้องดีนะฮะ ถ้าทางโลกไม่ดีทางธรรมอย่าคิดว่ามันจะถึงที่สุดนะฮะ โอเค ก่อนอื่นขอเกริ่นนำก่อน วันนี้เดี๋ยวผมมีปลดล็อกช่วง 10 โมง แล้วก็พรุ่งนี้วันที่8อีก วันหนึ่งแล้วก็ มีน่าจะมี4คน นะครับ ปลดล็อกทางไลน์ นะครับเขาไม่พร้อมมาหาอาจารย์ ก็ เพราะว่าตอนนี้ธรรมะผมจะ ไม่พูดอะไรเยอะ เพราะเวลาปุจฉาวิสัชนาก็จะพูดตัวปัญญา ตัวปัญญาที่มันต้องตื่นก่อนนะฮะต้องหลุดก่อน ต้องพลิกจิตก่อน ถ้าไม่พลิกไม่หลุด เข้าไม่ถึง ตัวมโน ก็กลายเป็นสัญญาหมดฮะ เวลาเรากระทบก็ทุกข์เหมือนเดิม นะฮะ เราจึงต้อง ให้ หลุดภายในก่อนพลิกจิตก่อน สติ ลงใจปัญญาลงใจก่อนนะฮะ ไม่ใช่คิดเอาจำเอานะฮะ ภาษาไม่มีความหมายนะฮะธรรมะหลงกันหมดนะครับ โอเคหัวข้อแรก อาจารย์วิทย์มีคำแนะนำนะครับ เราให้เราตั้งจิตอธิษฐาน เมื่อเราทำใจให้สงบจนเป็นสมาธิแล้วอธิษฐานจากจิตใต้สำนึกนะครับ ขอให้ชีวิตทางโลกเจริญรุ่งเรือง นะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิต และขอให้ประสบความสำเร็จทางธรรมบรรลุมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วย อธิษฐานบ่อยๆสม่ำเสมอขอให้เจอผู้รู้จริงๆนะครับ ผู้ที่สอนแบบผู้เจ้าจริงๆผู้ที่ไม่ใช้ภาษาเปลือง ทุกวัน นะฮะ อธิษฐานบ่อยๆสม่ำเสมอทุกวันและทำสองสิ่งนี้ควบคู่กันไป อย่าคาดหวัง จิตใต้สำนึกหรือมโนวิญญาณเขาปรารถนาในสิ่งนั้นแล้วจะประสบความสำเร็จเหมือนอาจารย์วิทย์นะฮะ ผมเนี่ยผมมาด้วยคุณธรรมไม่ได้หลอกลวงใครคนที่ฟังผมไม่รู้เรื่องยังไม่เข้าใจละฮะ ยังหลงอยู่ ยังงงอยู่ นะครับ โอเค หัวข้อที่สอง <laughs> สำหรับคนที่เจริญ รอยตามมรรคมีองค์8คืออยู่ในหลักของพุทธเจ้า หรือของอาจารย์วิทย์นะฮะฟังอาจารย์วิทย์ ท่านจะสำเร็จทุกอย่าง ถ้าคุณตามที่ผมทำตามที่ผมแนะนำแบบเมื่อกี้เนี่ยฮะ ถ้าคุณอยู่ในหลักเนี่ยคุณจะสำเร็จ นะครับ เป็นเรื่องแบบเนี้ย ธรรมะ เครื่องมือในการเรียนรู้และหาประสบการณ์ที่ให้เกิดสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาปัญญาก็คือ มรรคมีองค์8ครับเส้นทางเดียวที่จะเข้าถึงความรู้อันสูงสุด มรรคผลนิพพานความอิสระจากโลกธรรม8นะฮะ ผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะฮะ ฟังเอานะนี่ บทความนี้ผมไม่ได้เขียนขึ้นแต่เป็นลูกศิษย์ผมเด็กอายุ21ฟังผมอยู่ทางเหนือนะ แล้วก็หลุดตอนแรกเขาไปหลงงมงายพวกหินพวกอะไรนะครับ พวกวิทยาศาสตร์พวกคุณวิเศษพวกอะไรฟังที่อื่นมาก็เยอะ น้องคนนี้ชื่ออะไร เชอรี่เหรอ เดี๋ยวชื่ออะไรวะ แป๊บหนึ่งนะฮะ เคสหรืออะไรเนี่ยคริสหรืออะไร เวอรี่เนี่ย เขาบอกว่า ธรรมะคิดเอาไม่ได้นะครับยิ่งคิดยิ่งถูกดึงไปสู่การปรุงแต่งหมดเลย ยิ่งพยายามเข้าใจในสิ่งที่อาจารย์พูด หรือใครก็ตามที่ อธิบายเก่งๆนะฮะ ก็ยิ่งไปอยู่กับฝั่งปรุงแต่งเป็นสัญญาหมดเลยคนจึงเข้าถึงธรรมได้ยากเพราะทุกสิ่งที่พูดไม่ได้มีอยู่จริง เป็นสมมุติบัญญัติปรุงแต่งทั้งหมดเลยเป็นแค่สตอรี่ซึ่งครูบาอาจารย์ใหญ่เขาไม่เข้าใจตรงนี้ ยิ่งไปสอน ไปเข้าใจก็ยิ่งหลงเพราะไม่ได้มีอะไรให้เข้าใจแบบนั้นนะฮะยิ่งไปสอนขันธ์ห้าปฏิจจสมุปบาทเกิดดับอย่างนั้นอย่างนี้ยิ่งหลงไปใหญ่นอกจากมันหลุดออกมาก่อนนะฮะ ไม่งั้นก็เป็นสัญญากันหมดหลงชื่นชมกันอยู่นั่น ยิ่งไปสอนไปเข้าใจก็ยิ่งหลงเพราะไม่ได้มีอะไรให้เข้าใจแบบนั้น มันนอกเหนือนอกเหตุเหนือผลโลกุตระธรรมเหนือความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เหนือการปรุงแต่งของจริงพูดไม่ได้ของพูดได้ของไม่จริง นะครับ หัวข้อต่อไปอาจารย์จะบอก ย้ำเสมอผมจะบอกถ้าตัวสัญญามโนดับ นะ คุณจะคิดหาความรู้สึกที่เป็นตัวเราไม่มีอันนี้คือเรื่องจริงนะฮะ นี่คือเรื่องปรมัตถ์ล้วนๆเลย นะครับ ถ้าสัญญามโนดับ คุณจะคิดหาความรู้สึกที่เป็นตัวเราไม่มีนึกคิดยังไงก็ไม่มีเรา แต่ถ้ายังหลงอยู่คิดปุ๊บมีปั๊บเลยแล้วเวลากระทบมีเราทันทีต่อให้คุณฟังธรรมะใครจะอธิบายขนาดไหนนะ มันแค่ตำราอธิบายผมสอนคัมภีร์ไร้ตัวอักษรนะครับ มันไม่มีวันจบหรอก จะจบได้ไง ก็มึงจำมาอยู่อ่ะ หัวข้อนี้หยาบหน่อยผมเขียน พวกมึงสอนกัน มันกันชิบหายอ่ะสอนหลงภาษากันหมดอ่ะสัจธรรมที่อาจารย์วิชีคือประสบการณ์และการเรียนรู้นะฮะเวลามึงใช้ชีวิตจริงอ่ะ มึงก็ทุกข์เหมือนเดิม ไม่เกี่ยวกับการเข้าใจทางสัญญานะฮะประสบการณ์และการเรียนรู้ที่อาจารย์วิสอนไม่เกี่ยวกับการเข้าใจทางสัญญา สังขารวิญญาณเพราะนี่คือเรื่องปรุงแต่งนะครับ หลงหมดเลยคิดว่ารู้ คิดว่ารู้จริงคิดว่าเข้าใจจริง เวลาเกิดภาษาก็มีมึงเหมือนเดิมอ่ะกูจะบอก หลอกตัวเองไม่ได้หรอก ไอ้คนโง่ทั้งหลายอ่ะ ความรู้ความเข้าใจของมึงทั้งหมดก็ช่วยไม่ได้ ช่วยมึงพ้นทุกข์ไม่ได้ นะฮะ เพราะมันอยู่ภายใต้ความรู้ของมโนวิญญาณหมดเลยอันนี้ความจริง ที่จำกันมานะ หลงมโนวิญญาณ ไปสอนกันเรื่องขันธ์ห้าปฏิจจสุบาทหลงความจำหมดเลยนะฮะชื่นชมกันอย่างนั้น ขนาดพุทธวจนะนะ ชื่นชมยึดถือคำสอนของพุทธเจ้าอยู่นั่นแหละผมจะบอก อย่างเก่งคุณก็ แค่หลอกตัวเองเป็นวันนะมันพ้นทุกข์ไม่ได้จริง เวลากระทบจริงๆอ่ะมีตัวเองคือเก่า โอ้ น่าสงสาร เป็นอย่างนี้จริงนะฮะ มีพระรูปหนึ่งทางเหนือท่านก็หลุดพ้นนั่นแหละท่านก็ มาอธิบาย ผมจะอ่านหัวข้อของท่านหน่อย ท่านทาน เนี่ย แกก็ฟังมาเยอะ ท่านก็สอนทางเหนืออยู่นะฮะสอนพระสอนเณร เดือนเมษาแกบอกว่าเดือนเมษาทุกปีจะไปอยู่บนดอย สอนเด็กๆชาวบ้านทำสมาธิแบบถูกๆผิดๆโดยที่จำมาไม่เข้าใจฮะอาจารย์ ถ้าไม่มีอาจารย์ผมคงหลงอยู่นาน อนุโมทนาบุญกับอาจารย์อีกครั้งนี่แกฟังนะฮะ แล้วแกก็ร่วมทำบุญกับผม พอทำบุญในคืนนั้นแล้วแกก็ตั้งมั่นหลุดเลย นะฮะ อันนี้แกก็ได้ทำไม่เยอะหรอกแกทำมา300มั้ง อนุโมทนาครับมีเวลามีโอกาสจะได้ไปเยี่ยมอาจารย์ผมก็ได้แนะนำให้น้องชายเป็นผู้ปฏิบัติธรรมเหมือนกันฟังธรรมของอาจารย์ต่อมีเพื่อนที่หลงอยู่เยอะมาก หลายรูป หลายคนแต่ไม่กล้าแนะนำแกบอก เพราะยังมีทิฏฐิมานะสูงมากเข่งในพระธรรมวินัยและกิจวัตรอาสนะ อัฏฐบริขารลาภยศ นะครับมาฟังคลิปนี้แล้วเหมือนโดนใจให้มาฟังเข้า YouTube เจอคลิปนี้เลยหลังจากที่ ชมเพลิดเพลินในรสพระธรรม โดนใจลงใจนะครับ ถ้ามาผม มันจะใช้คำน้อยเดี๋ยวนี้ผมจะใช้คำน้อยเพราะว่าคนยังไม่ติดในความสวยหรู ของภาษาธรรมนะฮะ มันไม่จบหรอกครับตรงนี้ถ้าเราหลงสัญญาเนี่ย ผมบอกว่าพุทธเจ้าสอนน่ะ ไม่ได้สอนอะไรไม่ได้สอนขันธ์ห้ามากมายอะไรก็เล่าไปอธิบายไปก็เท่านั้นแหละฮะ มันไม่จบหรอก พระองค์สอนองคุลิมานสอนพยะ นะฮะ คือทุกอย่างมันไม่เที่ยง เป็นทุกข์ มันเป็นแค่กฎไตรลักษณ์นะครับแต่ตัวกิเลสคือตัวมโน พวกคุณไม่เข้าใจคำว่ามโนมโนวิญญาณมันรู้หมดทุกอย่างอ่ะมันไปฟังธรรมมันก็รู้เรื่องมันจำหมดเลย ไอ้ตัวนี้แหละที่ผมบอกว่าที่อาจารย์วิทย์สอนน่ะอธิบายไปทั้งหมดน่ะมันเป็นเรื่องสตอรี่ จริงๆแล้วเนี่ยเราหลงตัวเนี้ย หลงตัวมโนวิญญาณเนี่ยแล้วมันจะไปจบได้ไง ในเมื่อ ธรรมะ ทุกอย่างเราแค่สมมุติปรุงแต่งขึ้นมา เหมือนอาจารย์วิทย์พูดเนี่ย ไปยึดติดในคำพวกนี้ ไปฟังเพื่อเข้าใจไม่มีทางจะสอนดีขนาดไหนละเอียดขนาดไหนมึงก็ปรุงแต่ง ธรรมะจริงๆแล้วมันไม่รู้อะไรไอ้สิ่งที่รู้เนี่ยมโนมันดีใจ นะครับ <laughs> ผมตัดทะลุรอบธรรมมาจนถึงทุกวันเนี่ย มีแต่คนเอาขี้ปากขี้ฟันผมไม่พูดเท่านั้นเองนะฮะ ไอ้ อีกสองตัวหนึ่งที่เคยอยู่กับผมนะฮะ ผมจะต้องปลดล็อกก่อน ผมจะต้องทำให้จิตตั้งมั่นก่อน แต่ผม พอมันมาช่วยผมก็ให้ไปนั่งเล่าเรื่องไง อย่างนั้นอย่างนี้ให้คนเขาเข้าใจทางความคิด แต่ว่าตัวจริงแล้วเนี่ยมันต้องตั้งมั่นตัวมันที่ผมปลดล็อกนะให้คุณตั้งมั่น นะครับ แล้วคนพวกนี้ไปหลงไอ้ตรงนั้นไอ้ตัวที่ผมให้ไปสอนเรื่องปัญญาที่จริงมันไม่ใช่ปัญญาหรอกมันเป็นสัญญา แต่ให้รู้ไปก่อนเพราะผมต้องเปิดดวงปัญญาก่อนนะถ้าไม่เปิดเนี่ย ไม่มีทาง นะครับ แล้วก็หลงตัวเองไอ้สองตัวนั่นแหละหลงตัวเองเก่งอยากเก่งกว่าอาจารย์พยายามดึงคนออกไปสอนเนี่ยพวกเนี้ย เอาอะไรไปสอนเอาขี้ปากขี้ฟันเวลาผมสอนอะไรเนี่ยเมื่อก่อนผมปุจฉาบ่อย มันก็จำเอา แล้วผมก็จะไม่ค่อยปุดไม่ค่อยเล่าเรื่องพวกนี้ไง ผมปลดล็อกแล้วก็ให้พวกมันช่วยไม่คิดว่าพวกมันอ่ะจะโลภ โมโทสันคิดการใหญ่ ผมก็อบรมเสมอแหละ คุณมาหาทางหลุดพ้น คุณมาอยู่ มาหาความรู้เพื่อหลุดพ้นแต่กลายเป็นคุณเกิดความโลภ ไม่รู้จักพอ อาจารย์ก็ ดึงขึ้นมา ให้คนรู้จักกลับมาทรยศหักหลังอาจารย์ โดยการ โกหกอ่ะ คนที่มีธรรมะแล้วมันจะโกหกคนเนี่ยมันผมว่าไม่ใช่นะโกหกแม้กระทั่งอาจารย์ตัวเองเนี่ย มันใช้ไม่ได้นะฮะ คนเราก็โอ้ผมคือขี้เกียจพูดแล้วแต่กรรมใครกรรมมันนะฮะตรงเนี้ยพูดไปก็เท่านั้นแหละเพราะคนมันชอบเรื่องปรุงแต่ง ถ้าปรุงแต่งดีๆ พูด อะไรเยอะๆจำมาเยอะๆเนี่ยมันชอบ ผมขี้เกียจจะพูดในเรื่องพวกนี้ผมกระแทกอย่างเดียว เหมือนพี่สาวคุณรัตดามา คุณรัตดาก็พลิกเลย วันที่สองก็พลิก ฮะ ไม่พลิกมันก็ช้าหน่อยเพราะว่าเรื่องตรงนี้มันเป็นเรื่องของมโนวิญญาณมันจิตใต้สำนึกนะฮะมันอยู่ลึก คนเหรอ คนไม่เข้าใจตรงเนี้ย มันอยู่ลึกผมจะบอก ไอ้มโนวิญญาณเนี่ยมันไม่ได้หลุดกันง่ายๆนะฮะ บางคนเข้าไปถึงตรงจุดที่นั่นแล้วก็ยังติดอยู่นิดหรือนิดอยู่นิดเนี่ย ผมต้องจับพลิกออกมานะฮะไม่งั้นไม่มีทาง ไม่ใช่ว่าไปนั่งเล่าแล้วจะเข้าใจนะฮะ สิ่งที่คนที่ฟังผมจนตั้งมั่นแล้วเนี่ยเพราะว่าของผมอนุสาวรีย์ปฏิหารเป็นคนตรัสรู้แล้วเอาคำสมมุติพวกนี้ มาเล่า นะครับเยอะ แล้วก็การแสดงธรรมหยิบนู่นทำนี่ตัวนี้ผมเหนื่อย ผมขี้เกียจทำผมทำมาเยอะแล้ว ผมจะปลดล็อกอย่างเดียวใครมา ผมจะมาปุจฉาวิสัชนาเวลาผมจัดสัมมนา นะฮะ นั่งปุจฉาวิสัชนาอย่างเดียว การทำคลิปมันก็ ขี้เกียจไปพูดเยอะพูดมาหมดแล้วอะ พูดจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว พูดไปก็วนๆซ้ำๆกันอยู่แค่นั้นนะฮะ ไม่จบไม่สิ้น เพราะฉะนั้น ใคร มี วาสนาบารมีที่จะจบภพชาติถึงจะมาหาผมได้ถึงจะเจอผม นะครับและถึงจะติดตามผมผมบอกว่าผมตอนนี้ผมพูดน้อยเพราะอะไรเพราะทุกอย่างเป็นเรื่องสมมุติพูดไปเยอะแยะมากมาย มันไม่มีประโยชน์นะ พอสมมุติแล้ว ปรุงแต่งแล้ว มโนทั้งนั้นนะคิดเอาเอง เชื่อเอาเองจำเอาเองแล้วก็คิดว่าใช่อันนี้ไม่ใช่อันนั้นสอนดีอันนี้สอนไม่ดี โอ้ จนขำๆแล้วทุกวันนี้เพราะว่าประสบการณ์ผมมันเยอะไง สอนคนมาเนี่ยช่วยคนมาเป็นพันอะ2 ปีกว่า ยิ่งช่วยคนยิ่งเห็นปัญหายิ่งรู้เลยว่าโอ้โห ต่อให้เขาเข้าใจ เขาก็สงสัยกลับไปเวลาอะไรมีอะไรกระทบ เขาก็ยังมีทุกข์เหมือนเดิมยังมีตัวตนของเขายังเก่งก็ทุเรา นะฮะ ตัวมโนไม่ได้กลับดับง่ายๆนะฮะ ผมมีวิธีของผมอะ ที่จะปลดล็อกตรงเนี้ย ไม่ใช่มานั่งเล่านั่งคุยพวกที่มาคุย ผมบอกเลยมันก๊อปผมไปทั้งนั้นแหละมันเอาคำพูดของผมที่มันจำทั้งหมดแหละมันไม่มีความรู้เป็นของมันหรอกผมบอกเลย ผมขี้เกียจมานั่งเล่าเรื่องพวกนี้ไง คือหัวใจของผมก็คือสอนแบบพุทธเจ้าอย่างเดียวไม่เอาเรื่อง จำเข้ามานั่งเล่า นะฮะพอ มันเป็นเรื่องปรุงแต่งมันไม่มีอะไรจริงๆหรอก คุณพยายามที่จะเข้าใจพยายามถามตอบกันอ่ะ มันเป็นสิ่งสมมุติหมดเลยนะฮะ คุณพลิกออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ แท้จริงมันไม่เคยมีอะไรเลยบนโลกใบนี้ มันเป็นเรื่องที่สมมุติกันขึ้นมาแล้วก็ จำเอา คิดเอา เชื่อเอา มโนล้วนๆมโนมันกุมบังเหียนหมดเลยนะฮะ คุณจะดีจะชั่วก็มันนะฮะที่ผมบอกอธิษฐานเนี่ยคือมโนสามเหลี่ยมพวกบูมมันหมดเลยมันเรียนรู้หมดเลยภาษาสมมุติอะไรเนี่ยมันมาตรงนั้นน่ะผู้เจ้าพลิกออกมาแค่นี้ไม่ต้องไปอยากรู้อะไรมันรู้ของมันเองอยู่แล้ว มึงไม่เข้าใจตัวบนเนี่ย ถ้ามึงไม่พลิกออกมาตัวบนเนี่ยมึงไม่มีทางหรอกมึงเข้าใจมึงก็เข้าใจตามมโนเนี่ยมโน สังขารสอนธรรมะขันธ์ห้าปฏิจจสมุปบาทคิดเกิดดับอะไรเนี่ย เป็นไตรลักษณ์เป็นอะไรเนี่ยไม่เที่ยงอะไรเนี่ยมันทั้งนั้นนะฮะ ปัญญาต้องพลิกออกมาอยู่เหนือตัวเนี้ยตัวนี้ถึงจะดับมโนถึงจะดับตัวนี้ถึงปัญญาถ้ามันมี ตัวมโนหรือขันธ์ห้าเนี่ยคือมันไม่มีมโนแล้วมันเหลือแต่ขันธ์ห้า แต่ถ้ามันมีขันธ์ห้าอย่างเงี้ย มันมีมโนอยู่ข้างในเนี่ยมันหลงมันคุมหมดเลย ผมนึกบอกว่าคุมร่างกายจิตวิญญาณคุณทั้งหมด นะฮะ มันต้องพลิกออกมาก่อนถ้าพลิกตรงนี้ไม่ได้เนี่ยไม่มีทางมันไม่เป็นโลกุตระมันถูกตัวนี้หลอกหมดเลย ถ้าตัวนี้มันอยู่สูงแล้วนี่ไม่มีใครหลอกได้หรอก นึกออกไหม คุณหาตัวเองไม่เจอนี่คือญาณอาสวัคยายานคือญาณจริงๆแล้วญาณตัวนี้มันจะเป็นปัญญาของตัวเอง มันไม่จำขี้ปากขี้ฟันใครพูดแล้วมันไม่หลอกลวงใครตัวหลอกก็คือตัวนี้เนี่ยตัวอยากได้ลาภสักการะอยากร่ำอยากรวยเนี่ย นะครับตัวขันธ์ห้า ที่มันมีมโนอยู่เพราะฉะนั้นเป้าหมายผมไม่ได้ดับขันธ์ห้าผมดับตัวมโน มโนวิญญาณจำไว้ไอ้สัตนัง มันเกิด ช่องว่างในที่คับแคบแต่ไม่ใช่มึงไปนั่งดูลมหายใจแล้วให้ช่องว่างแล้วไปคิดกันเอานะเว้ย ธรรมะมันสอนกันไม่ได้นะยิ่งสอนยิ่งอยากสอนยิ่งปรุงแต่งนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้น มันต้องพลิกออกมาก่อนมันถึงจะยัด ความรู้เข้าไปได้ซึ่งผมทำมาตอน น่ะผมให้คนอื่นมันไปเอาภาษาปรุงแต่งไปพูดผมต้องพลิกเขาออกมาให้เขาตั้งมั่นก่อนบางคนพลิกได้เลยก็จบเลยบางคนพลิกยังไม่ได้มันก็ยังแค่เข้าใจไปก่อนเข้าใจทางสัญญาไปก่อน นะครับ ที่ตัวจบมันจริงๆมันต้องพลิกมันต้องหลุด เพราะฉะนั้นอย่าให้คนหลอกไอ้พวกคุณน่ะมันโง่ นะฮะ <laughs> ผมบอกว่าผมหนึ่งเดียวตลอดกาลนะฮะ สอนคนหลุดจากพันเนี่ยก็มาเยอะ แต่ตอนนี้พลังผมมันเริ่มเบาเบาเพราะอะไร แล้วทั้งหมดผมไปแล้วไม่มี นะตอนนี้มีคุณจิ๊บคนหนึ่งที่ ลูกศิษย์ผม อาจารย์อุดมที่มั่นคงแล้วก็คุณจิ๊บเนี่ย ก็พยายามก็ทำตรงนี้ได้ดึงคนออกมา ก่อน ให้ไม่ให้คนหลง นะครับ ทำได้แค่ให้เขาทุเลาลงนะครับ แค่เธอจะไม่ค่อยสอนเรื่อง ความเข้าใจปัญญาเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นของโลกนะฮะมันต้องเห็นชี้ให้เห็นสภาวธรรมนะฮะธรรมะมันต้องเห็นสภาวธรรมนะเห็นจริง ไม่ใช่ไปมโนเอาไปฟังภาษาสมมุติที่เขาพูดขึ้นมาแล้วไปหลงอยู่ตรงนั้นไม่ใช่หลงกันหมดแหละ พวกมึงมันมีกรรมต่อกัน มันก็เลยต้องไปเกิดด้วยกันไปตายด้วยกันก่อน มันไม่จบหรอก เพราะฉะนั้น โอเค วันนี้คุยแค่นี้แหละ20 นาที อยู่ต่างจังหวัด อยู่กับน้องหมา ไอ้นมสด ไอ้แพนเค้กนะครับ อีกประมาณนู้นแหละผมถึงจะกลับเทพสถิต ประมาณสัก กลางเดือนนะครับผมมาทำธุระหน่อย ก็ สบายสบาย อยู่ ที่โคราช จอหอ นะครับ ที่นี่เงียบสงบดี เหมาะแก่การพักผ่อนนะครับ ผม ก็ยังยืนยันอยู่เหมือนเดิมนะฮะ สัตตนังหรือมโนวิญญาณมันไม่ได้ดับไปง่าย ที่คุณสอนกันนะบนโลกใบนี้ หลงหมดเลย นะฮะ เข้าใจว่ารู้แต่ที่ไหนได้หลงรู้ หลงจำ <laughs> โอเค คลิปนี้ขอจบแค่นี้สนุกสนุกไม่คิดไม่คุยอะไรมากมายใครจะติดตามอาจารย์เข้ามาใหม่ก็ไปดูย้อนหลังตั้งแต่ปี63มาถ้าอยากเอาความรู้อยากเอาความจำเยอะๆอยากเอาการโอ้ยอาจารย์สอนดีจังเลยเข้าใจง่ายนะเนี่ยไปเอาตรงนั้น ตรงเนี้ย ตอนนี้ไม่มีเอาแต่ตัวละเอียดแทงปั้งปั้งเลยจิตสู่จิตโอเคครับสาธุครับสวัสดีครับ